เออเจ้ เอ้ยเอ้ยมา
ไม้หักไม้เราต้องหักแล้ว ไม้มันโอ้ไม่หักอ่ะโอ้ย
มันไม่หักอ่ะ รากฐานของออฟฟิศ DeeHup นั้น หลายคนเป็นแฟนของ
แฮร์รี่พอตเตอร์
เออ แล้วก็นำมาสู่หนังภาคใหม่ที่ต่อยอดจักรวาลนี้
นั่นก็คือ
เรื่อง Fantastic Beasts
What is this place? The room we require. Correct. Three points to Hufflepuff.
ทุกคนก็อยู่กับรายการ
คืนนี้ดูอะไรด
คืนนี้ดูอะไรดี
ี
ต้องยอมรับก่อนอย่างแรก
เออ
อันนี้ขอโทษคุณผู้ชมไปด้วย
ทำไมขอโทษทำไม
ไม่ใช่แฟนจักรวาลพ่อมดแม่มดคือไม่ได้ดูแฮร์รี่
อืม
Fantastic Beasts ก็ไม่เคยดูเลย แต่จะพอเล่าจะเล่าเรื่องย่อ Fantastic Beasts ภาคนี้แบบที่พอจะให้ทุกคนเข้าใจแล้วกัน ภาคเนี้ยมันก็จะรู้ว่าตัวกรินเดลวัลด์เนี่ยพยายามจะขึ้นมาเป็นผู้ปกครองโลกเวทมนต์เสร็จทีเนี้ยมันก็เข้าไปรู้ถึงหูของดัมเบิลดอร์เขาดัมเบิลดอร์ก็พยายามที่จะหยุดยั้งการครอบงำโลกครั้งนี้
ใช่ โลกเวทมนต์ ใช่
จึงต้องรวมทีมทั้งเหล่ามักเกิลและเหล่าพ่อมดแม่มด สร้างทีมขึ้นมาเพื่อที่จะ
ปกป้อง
ปกป้องโลก สุดท้ายก็นำไปสู่การเพื่อที่จะขัดขวางการขึ้นเป็นใหญ่ของตัวกรินเดลวัลด์นั่นแหละเรื่องทั้งหมดมีแค่เนี้ยหนังสองชั่วโมงยี่สิบสามนาทีทั้งหมด
ของกินโน เออซึ่งก็กำกับโดยผู้กำกับเดิมก็คือเดวิดเยสของเราที่กำกับมาตั้งแต่แฮร์รี่พอตเตอร์ภาคห้า
นั่นคือ
หก เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเออ
เจ็ดสองอืม
แล้วก็มาหนึ่ง สอง สามของ Fantastic Beasts ด้วยร่วมกับโปรดิวเซอร์ของเขาก็คือเดวิดเฮแมนก็คู่บุญกันมาโดยตลอดไม่ได้เปลี่ยนผู้กำกับเลย ซึ่ง
<laughs>
Fantastic Beasts เนี่ยในภาคหนึ่งมันเกี่ยวกับสัตว์วิเศษ
สัตว์วิเศษ
ก็ในภาคหนึ่งเราก็ได้เห็นแล้วก็รู้สึกว่า enjoy มากที่ดูภาคหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเออมันดูมีอะไรก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆมาให้ให้ไม่ใช่แค่สัตว์วิเศษนิดหน่อยๆแล้วก็ไปมีคนอื่นเป็น
สนุก เลย
Easter egg ไปแบบดัมเบิลดอร์มีนู่นนี่นั่นเป็น Easter egg ไปอะไรอย่างเงี้ยจนมากระทั่งแบบภาคสองก็เข้าสู่เป็น
อืม ยุคมืด
ยุคมืดเฉยเลยแล้วก็แบบโอเคฉันไม่พูดเรื่องสัตว์แหละฉันเป็นพูดเรื่องของเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างกรินเดลวัลด์กับดัมเบิลดอร์แทนชื่อเรื่องมันก็คือ
<laughs> กินวอลกับดับเบิลดอ
The Crime of Grindelwald ก็คือเป็นอาชญากรรมของกรินเดลวัลด์เลยก็ให้เห็นว่ากรินเดลวัลด์นั้นเริ่มมาจากอะไรเพราะว่าถ้าคนดูแฮร์รี่พอตเตอร์ก็จะสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับดัมเบิลดอร์กับกรินเดลวัลด์อยู่แล้ว
อืม เกนวอล ตอนที่เฉลยมามันก็จะลึกซึ้งประมาณหนึ่ง
ใช่ด้วยความที่ภาคแรกมันประสบความสำเร็จคนดูเยอะแล้วคำวิจารณ์ดีฉันก็ขยายห้าภาคมาเลย
อืม เออ
โดยที่เขียนขึ้นมาใหม่ทั้งหมด
อืม
หลังจากดูภาคแรกมาพอดูภาคสองแล้วมาดูภาคสามเนี่ยก็สับสนไปเลยว่ามันก็ดูไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับสัตว์วิเศษมากเท่าไหร่แล้วแต่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตบตีกันระหว่างกรินเดลวัลด์กับดัมเบิลดอร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัววอร์เนอร์บราเธอร์ก็คงคิดว่ามันน่าจะขายได้มากกว่าแค่สัตว์วิเศษหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใน
ใช่ ดับเบิลดอกับอืม อืม
คะแนนวิจารณ์ต่างๆนะใน Rotten Tomatoes ก็
ก็ชัดเจนเออ
ก็เหมือนจะไม่ work เออเหมือน
พี่ติเป็นแฟนแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยก็คือเป็นแฟนแบบแฟนตัวยงแล้วก็จริงๆเป็นหนังโปรดที่สุดของพี่ติเลย
อืม ใช่เป็นหนังที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากทำหนังเรารู้สึกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าวัยเราด้วยแหละที่แบบว่าพอมันโตมากับแฮร์รี่พอตเตอร์พอดีซึ่งมันเป็นหนังที่แบบเหนือจินตนาการต่างๆมาดู
อืม
magic เนื้อเรื่องแล้วก็ magic ทางการทำทางการสร้างภาพยนตร์ด้วยถ้าตามตั้งแต่แฮร์รี่มาจะเห็นว่าถ้าดูก็รู้จะรู้ไม่ยากเลยว่าเออเรื่องนี้เป็นผู้กำกับคนแรกอะคริสโคลัมบัสทำอยู่สองภาคโคลอนทำอยู่หนึ่งภาค
อืม อืม
ไมค์นิเวลภาคหนึ่งภาคสี่แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นเดวิดเยตแหละที่ทำ Fantastic Beasts ทั้งหมดอย่างเงี้ยยาวมาเลยตัวเดวิดเยตเนี่ยก็คือทำตามแบบ
อืม อืม ยาวมาเลย คำสั่งของ
เออรู้สึก
สตูดิโอได้ดี
รู้สึกมันแบบว่ามันนิ่งมาก
<laughs> ไปเรื่อยๆอืม
คือเขาก็มีวิสัยทัศน์ที่ดีมากๆเออแต่ว่าพอมันไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์แล้วมันเป็นโลกที่แบบที่ขยายออกไปกว้างมากขึ้นแล้วมันผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรเงี้ยหรืออะไรพวกนี้มันจะไม่เหมาะกับผู้กำกับคนเดียววะอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าอ่ะอันนี้นี่คือหินไว้ก่อนยังไม่ได้พูดถึงตัวหนังเลย
ใช่พูดยาวมาก
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปสู่ช่วง spoil กันดีกว่า
ได้
ได้งั้นเราไป spoil กันนะ
เย่
เย่
<laughs>
<laughs> ปัญหาของบาสกับหนังก็คือบาสรู้สึกว่าหนังมันยาวแล้วก็ element ความตื่นเต้นอะมันไม่ไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นวะมันไม่ได้มีช่วงให้เราสนุกกับมันได้มากขนาดนั้นมีแค่ช่วงท้ายนี่เป็นช่วงแบบไปสู่การที่แบบจะแต่ต้องให้กิเลนเลือกแล้วอะเออว่าว่าใครจะเป็นแบบคนถัดไปอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังสนุกได้อีกนะแล้วพอไปถึงช่วงไคลแม็กซ์เราก็ยังรู้สึกว่าสนุกได้อีกจนมาถึงการต่อสู้ของกิเลนวอลกับตัวดัมเบิลดอร์เองอะเราก็รู้สึกว่ามันน้อยมากเลยอะ
อืม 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 ใช่
จากสิ่งที่เคยโปรโมทไว้ในแบบตัวทั้งตัว trailer ตัวอะไรอย่างเงี้ยเราถูกขายไว้ว่าแบบ
ตัวอย่างเออ มันจะยิ่งใหญ่โต
เออมันจะยิ่งใหญ่เท่ากับการต่อสู้ดัมเบิลดอร์กับ
มันจะแบบเวอร์เออในแฮร์รี่พอตเตอร์เออ
วอลเดอมอร์ใช่ไหมปรากฏว่ามันมันก็ไม่ขนาดนั้นมันมันจบง่ายมากพอไปดูในเรื่องอะไรเงี้ยเราก็เลยถามว่าความเพลิดเพลินความแบบอะไรมันก็ดูได้เรื่อยๆเออมันก็เป็นภาคที่ดูได้เรื่อยๆไม่แน่ใจว่ามันน่าจะดีกว่าภาคสองจากที่ที่ที่ฟังมาหลายๆคำวิจารณ์เพราะคำวิจารณ์ภาคสองมันจะแย่มาก
อืม มันเร็วมาก อืมอืมอืม อืม ถ้าเป็นฝั่งที่ดูแฮร์รี่พอตเตอร์โดยตลอดอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเดินทางมาถึงจุดๆนี้ได้ไงวะ
ๆอืม จุดนี้ได้ยังไง
อะไรเงี้ยแบบเฮ้ยแบบน่าเสียดายมากเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันยังขายต่อได้อีกยาวมากๆเลยเงี้ยไอ้จักรวาลเนี่ยให้มันยิ่งใหญ่ให้มันแบบเออให้มันแข็งแรงได้มากกว่านี้แต่เรารู้สึกว่าพอแบบคนเขียนนะก็เป็นคนที่รู้จักกับจักรวาลนี้ดีก็คือ
<laughs> อืม และแข็งแรง
เจ เค Rowling เองอะไรอย่างเงี้ยเออก็เขียนบททั้งสามภาคด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่ามีมีปัญหาทั้งเรื่องของเนื้อหาแล้วก็บทเยอะสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ได้ข่าวว่าภาคนี้แบบ เจ เค Rowling เขียนมาแล้วก็ต้องโดนเอาบทไปปรับไปก่อน
เพราะว่าเขาโดนว่าจากเรื่องที่แล้วที่แบบว่าเอาเขาเขียนอยู่คนเดียวแล้วว่าแล้วมันเหมือนแบบ
อืม มีแต่ dialogue พูดใช่ไหมอืม
มันนิยายเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันเล่าเรื่องแบบเส้นตรงเกินไปนิยายเกินไปไม่ได้มีแบบเหลี่ยมโหดอะไรใดๆนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาพยายามปรับแล้วจากในภาคนี้แต่เรารู้สึกว่าก็ยังไม่ได้นำพาขนาดนั้นนะเออเพราะว่าแบบมันทำอะไรกันก็ไม่รู้
อืม <laughs> เออใช่
เออเข้าใจป่ะมันแบบมันจะเป็นหนังที่แบบรวมกันต่อสู้ก็
ก็ไม่ขนาดนั้นเออ
ก็ไม่นำพาอะไรเออมันแบบไม่ได้โจรกรรมโจรอะไรกันทั้งสิ้นแบบรู้สึกว่ามันมีของแล้วแหละทุกอย่างในมือแบบทุกอย่างมันดูสนุกมันสนุกได้แล้วแหละแต่ว่ากลายเป็นว่าไอช่วง
อืม
detail ที่เป็นแบบว่าที่จะสู้กันที่จะแบบชิงไหวชิงพริบกันนะเซตทุกอย่างไว้ตอนต้นแล้วแต่พอตอนปลายแล้วมันจบง่ายมากแบบเคลียร์เคลียร์เคลียร์อย่างไอคนไอยูซุฟคามาเห็นไหม
เออ
คนอื่นจะต้องลุ้นว่าแบบยูซุฟคามาจะแบบว่าเป็นพวกดัมเบิลดอร์ไหม
จะกลับมาไหมเออ
โอเคแค่ฉากเดียวแล้วแบบ
โอเคกลับมาเลย กลับมาเลย
ปึ้งแล้วก็น่าเราหายไปเลยแบบน้องชายดัมเบิลดอร์เองก็
เออโกรธ
เหมือนมาเพื่อแบบตัดประเด็นเรื่องครีเดนอะ
เออ
อ่ะมันจะได้เป็นแบบง่ายๆนี่แหละเป็นพ่อลูกกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็จบประเด็นนี้ได้ง่ายดายมากแบบการที่มีกระเป๋าแปดใบเจ็ดใบ
เออ เป่าหกใบ
เออหกใบอ่ะมันดูไม่มีใครที่จะอยากได้กระเป๋าใบนี้สักเท่าไหร่เข้าใจป่ะหมายถึงว่าแบบอีพวกนี้ก็เดินไปแล้วพอถูกล่าก็แบบ
กระเป๋าอยู่กับใครกระเป๋าใบจริงอยู่กับใครนะ
อ่ะ แล้วพวกตัวร้ายก็คงยังงงกันอยู่ว่าแบบว่าอ๋อฉันอยากได้กระเป๋าใบนี้
เออ มึ <laughs>
ไม่ได้มีแบบ situation ที่แบบว่า
ฉันรู้นะว่ากิเลนอยู่ในเออกิเลนแฝดอยู่ในอันนี้พอมาถึงจุดหนึ่งที่มันโดนขโมยกระเป๋าไปอ่ะนี่ก็งงเหมือนกันว่ามันรู้ได้ยังไง
End Devil เอออะไร ช่วงนั้นงงมากค่ะ
คือมันมาเฉลยใน dialogue พูดในช่วง่ท้ายกับกับตัวกินเดวอลว่ามันมีกิเลนแฝดนะ
ใช เออ
แล้วอีกคนนี้ไอเนี้ยมันรู้ได้ไงว่ากระเป๋าอะไรเนี้ยมันจะมีอะไร
ช่วงนั้นงงมากงงที่สุดในเรื่องคือช่วงนั้นเลยฉันรู้สึกว่าเราจะมีเลือกตั้งกันเราทำไม
เออ <laughs> เราจะฟังเสียงทำไม
ในเมื่อเรามีกิเลนเลือกว่าใครคือคนดีมันก็จะว่าแบบแล้วความช็อกกว่าก็คือเดินไปหาดัมเบิลดอร์เราก้มให้ดัมเบิลดอร์แบบ
เราจะ
อ๋อเซาหนังหนังเราเวนี่เหรอ
<laughs>
คือแฮร์รี่อ่ะมันสร้างออกมามีมีมิติสัสๆอะแบบว่าว่าดัมเบิลดอร์เป็นคนที่มีทั้งดีแล้วก็เลวนะแบบแต่ว่าในขณะเดียวกันเวลาฉันจะต้องปกป้องโลกอะฉันก็ไม่ได้สนหน้าใครทั้งนั้นถ้าสมมติว่ามันจะต้องปกป้องโลกจริงๆคือทุกอย่างมันก็เป็นไปตามแบบที่มันจะต้องเป็นถ้าฉันจะต้องเสียแค่หนึ่งคนก็
เออ อืม อืม เออ ก็จะต้องเสีย
ถือว่าเออแต่การว่าแบบเป็นคนที่ดูมีมิติมากอะไรเงี้ยออกภาคนี้ปุ๊บอ่ะฉันเป็นคนดีลูกฉันเป็นคนดีฉันแบบ
เออ คนดี
นี่เราอะไรกันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแบบฉันงงเออมันก็เลยจะมีความแบบเรารู้สึกว่าภาคนี้มันแบบมันสรุปจบให้กับตัวละครเร็วมากๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าตัวทางค่ายเองอะเบื้องต้นก็เหมือนจะแบบว่ากลัวว่ามันจะไม่ประสบความสำเร็จแล้วและจะไม่ได้ทำต่อคือพอเขาบอกแล้วว่าสี่กับห้าจะมาก็ต่อเมื่อสามประสบความสำเร็จซึ่ง
<laughs> จะไม่ได้ทำต่อ อืม มีแนวโน้มว่า
ซึ่งในทุกวันที่เราพูดกันตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะไม่แล้ว เพราะว่าเหมือนแบบรายรับของเรื่องนี้ค่อนข้างแบบทิ้งดิ่งในทั้งหมดทุกภาคที่เคยมีมาในแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรเงี้ยคือถ้าให้สาธยายความแบบงงๆของเรื่องอ่ะ
<laughs> มา ก็คือเร็วค่ะ
ก็เยอะเลย ถามว่าคนดูทั่วไปก็คงสนุกแต่เราก็คงแบบ
<laughs> อะไรวะ
มันมีคำถามเยอะไปหน่อยอะไรเงี้ยสำหรับเราในแง่ของทั้งตัวบทด้วยเนื้อเรื่องด้วยแล้วก็การกำกับที่บางอย่างที่มันไม่ได้แบบเก่งในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์มาประมาณหนึ่งถึงจะดูแล้วมันแบบ
เออ
enjoy ไปกับมัน
ทางที่จริงๆอ่ะบารู้สึกว่าการแบ่ง screen time ดีนะแม่งให้ซีนกับทุกคนลายล้อมได้ดี เกิดหลาย action พร้อมกันเกิดหลายเส้นพร้อมกันที่กำลังทำภารกิจที่ต่างกันอยู่อะไรเงี้ย
ใช่ นักแสดงเก่งกันเองอยู่แล้ว
ใช่
เราก็เลยทำเอาเอาตัวเองรอดเข้าใจว่าแต่ว่าตัวเนื้อเรื่องไม่ได้อุ้มเขาไว้อะไรอย่างเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่าทุกคนก็นั่นแหละแย่งกันฉัน
ใช่ ใช่ เออ แยกฉันจะต้องรอดอ่ะเออ
เออฉันต้องรอดอ่ะเออเขาเอานักแสดงที่ที่ดังมากๆในแต่ละประเทศมาเล่นเลยนะแบบ
อืม
นักแสดงที่เล่นเป็นนายกของฝั่งเยอรมันก็
เนาะ อืม
นักแสดงดังในในเยอรมันมากแล้วก็นักแสดงที่เล่นเป็นเป็นพิธีกรในงานประมาณหนึ่งว่าแบบว่าเออเนี่ยนี่กิเลนนะอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นนั่นก็มาจากเรื่อง
อืม อ่า
Dark
อืม
เออซึ่งก็เป็นคนที่เราชื่นชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็คือเก่งมากหมดแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเออตัวหนังมันไม่ได้โอบอุ้มแบบพวกเขาไว้เลยแบบ
แล้วสัตว์มหัศจรรย์ในเรื่องมีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
<laughs>
แต่มีให้ดูอยู่แต่ว่าไม่เยอะมากแล้วเขา balance ตรงนี้ไม่ดีมากๆนะสำหรับเราแบบแล้วเดี๋ยวการเมืองเดี๋ยวมาสัตว์เดี๋ยวก็เดี๋ยวตลกเดี๋ยวจริงจังอะไรมันก็เลยรู้สึกว่าแบบหาอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดแต่ถามว่าสนุกดูมันเป็นหนังบล็อกบัสเตอร์ที่สนุกดูเพลินอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็ทำตอบโจทย์คนดูเราก็จะได้เห็นฉากยิ่งใหญ่อลังการอะไรเต็มไปหมดฉาก
จริง เออ เออ มันก็เรื่อยๆอืม ในแง่ production อะไรก็
เออ production คือแบบว่าอลังการอยู่แล้วในเรื่องของนี้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าไม่ได้เสียดายตังค์หรอกถ้าสมมติจะเข้าไปดูอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าเราเสียดายจักรวาลนี้
work อยู่ดี ใช่ จริง
ประมาณนึงอะไรเงี้ยก็เลยจะรู้สึกโกรธแค้นนิดหน่อย
เออ <laughs> อยากให้ทุกคนไปพิสูจน์เองถ้าเป็นแฟนซีรีส์อยู่แล้วก็อาจจะ
เออไปพิสูจน์เอง
enjoy ได้เพราะว่า
อืม
มันก็ได้พบกับอ่ะ Easter egg หลายๆอย่างที่มีความเกี่ยวข้องกับโลกของโลกเวทมนต์ที่เป็นโลกหลักเนาะแต่
ใช่ ใช่ใช่ใช่ รายได้ในไทยดีนะ
เออใช่แต่
เหมือนจะร้อยล้านละมั้ง
คนดูคนดูคนดูในโรงก็ยังเยอะอยู่เออ
คนดูก็ยังเหนียวแน่นเออใช่ใช่เราอาจจะดูแล้วชอบก็ได้หรือว่าดูไม่ชอบก็ได้ไม่เหมือนเรามันเห็นต่างได้อยู่แล้ว
ใช่ ใช่ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงเห็นดีเห็นเหมือนกันเห็นต่างกันยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้นะครับแล้วก็อย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด
ใช่
Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง DeeHub นะครับเดี๋ยวเรามีหนังอีกหลายเรื่องให้รอรีวิวกันอย่าง week ถัด week ถัดไปเนี่ยก็มีหนังไทยบางเรื่องที่น่าเข้าไปดูเรามาพูดถึงกันเหมือนกันเราพบกันใหม่คืนหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
เออ